ได้กินอ้อยเข้าไปก็คึกจัดกันเลยแหละครับผม พายสังคมนะครับ นี่ก็ตกมันนะครับร่วมสามเดือนแล้วนะครับผม ร่วมสามเดือนแล้ว อาหารไม่ต้องห่วงนะครับผมน้องกินหมดแน่นอนสอกินเกลี้ยงนะครับผม น้องก็จะบอกว่ามีอีกไหมมีอีกไหมนะครับ ร่วมลุ้นกันครับผมกับโครงการนี้นะครับหาบ้านให้กับช้างไร้บ้านกันนะครับ ว่าเราจะใช้เวลากันเนิ่นนานขนาดไหน นะครับผม ตอนนี้ก็ผ่านไปห้าสิบสอง ห้าสิบสามวันนะครับ ร่วมลุ้นและเป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับ เราก็จะทำการไลฟ์นะครับผมภายในช่องของเรานะครับ YouTube เลยนะครับผมช่วงเวลาบ่ายสองโมงครึ่งนะครับผมจนถึงเวลาหกโมงเย็นนะครับผมวันเดียวไอ้รอบเดียวเท่านั้นนะครับผมรอบเดียวเท่านั้น จนถึงเวลาหกโมงเย็นนะครับเพราะว่าเราอาศัยอยู่ในป่านะครับผม มืดมาก็ มา ทางใครทางมันก็แล้วกันนะครับ